มาถึงป่าเห็ดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดบ่ เดี๋ยวผมย่างเบิ่งก่อน แต่ว่าหั้นอยู่โดนบ่ได้ดอก เพราะว่ายุงหลายแฮง หลายอีหลีอีหลอนี่ ปกติซุปีนี่สิออกหลายเลยครับ บ่สามารถที่จะเคลียร์เบิ่งได้ดีๆ ดอก ถ้าเห็นดอกบานค่อยว่ากัน ปกติมันสิออกนำนี่นะ เห็ดปวก บ่แม่นสิพ้ออยู่บ่ ขนคิงลุกล่ะ บ่แม่นข้อยสิพ้อเห็ดบ่ ข้อยคือขนคิงลุก อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดอะไรนี่ อ๋อ เห็ดกินไม่ได้ เห็ดตายเบื่อพี่น้อง ถ้าเห็ดพวกนี้เกิดก็แสดงว่าไม่รอดนะ เห็ดปลวกเราก็เกิดแน่ๆ เลย อันนั้นก็เป็นช็อปโรงเรียนนะครับนะ ช็อปโรงเรียน หาด้วยกัน บ่ไหว บ่ไหว ยุงครับ ยุงตอมครับ โอ้ เห็ดนี่น่าจะยังไม่เกิดหรอก น่าจะอีกวันสองวัน อีกมื้อสองมื้อนะครับพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าก็ได้กลิ่นอยู่เด้นี่ กลิ่นดินซุ่มๆ จั่งซี้ น่าสิบ่รอดดอก ทุกปี ปีที่แล้วก็บานนะ ข้อยเห็นพี่น้อง เห็นอันเขาเจ้าไปเก็บทางฝั่งลาวแหม ผมเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปทางฝั่งลาวไปเก็บมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดปวก แต่ว่าฝั่งไทยเฮาบ่ทันเห็นปานใดดอก ปกตินี่ถ้ามันออกมันก็สิออกพร้อมกันอยู่เด้ นี่ถ้าเห็ดพวกนี้เกิดนี่มันก็เกิดอยู่เด้ครับนี่ นี่ถ้าเห็ดอันนี้หมู่นี้เกิดก็เกิดอยู่เด้ แต่ว่าสงสัยมันสิบ่ทันเกิด ย่างเบิ่งแบบคร่าวๆ ก่อน เพราะว่ายุงมันหลาย โอ้ย กัด ยุงกัด ป่าบ่ใหญ่ครับพี่น้องนะป่าบ่ใหญ่ ป่าน้อยๆแต่ว่าหัน หลายปีละออกหลาย ยุงนี่มัน กัดดีดีพี่น้องเบิ่ง บ่ย้านเลยนะ นี่ โอ้ ยุงป่าบ่คือยุงบ้านเลย ฝนตกแล้วรอให้มันเอาก็จะมือสองมือพี่น้อง ถ้ามันเอามันก็สิเกิดเห็ด บ่มีดอก บ่ไหวบ่ไหวออกไปก่อน ยุ่งหลายครับ บ่ คันเกิด เดี๋ยวเป็น ไข้เลือดออกเดี๋ยวบ่คุ้มค่าเลยนี่ เห็ดนี่คือสิบ่ได้ แต่ว่าแนวสิได้แน่ๆคือหน่อไม้ได้แน่ๆครับเพราะหน่อไม้มันหลาย กำลังเกิดนี่ เต็มเลยเนี่ย หน่อไม้เกิดแต่ว่าเห็ดยังไม่เกิด หน่อไม้ มีแต่หน่อใหญ่ๆครับ ครูสาน่าสิ ตัดไปละมั้งหน่อไม้นี่ ผมบ่เอาดอกผมให้ เพิ่นตัดไปแล้ว ออกไปหาแนวอื่น บ่อึดเด้หน่อไม้ มีสุกอครับ มีสุกอ ปลาไผ่ ออกมาแล้วครับพี่น้อง ยุงมันหลาย โอ้ เงินหล่มซะเนาะ กำลังกลับครับครูสาเพิ่นย่างก่อนได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่ง บ่เอาหลายครับเอาส่ำพอกิน อยากได้มื้อใดอยากกินมื้อใดก็มาตัดเอามื้อนั้น มันอยู่ไกลนะครับตัดไปมันสิเหี่ยว มันสิบ่สด โอเคครับไปปอกหน่อไม้ต้มนำกันมื้อแลง บรรยากาศโรงเรียน เสาธงอยู่นี่ เห็นบ่
เด็กที่จะออกคลิปสาธารณะ ต้องแบนต้องเบลอหน้า
อ๋อ บอกเอาใหม่มานอนหนึ่งคู่สาเอามานอนแบบง่ายเอานอนเดียวแบบพ่อเลยนะ โอ้นี่นอนนี่ เห็นปะ เบื้องน้ำใหม่ก็ผมนะครับเดี๋ยวตามกันเลย เอออ่ะ เบื้องขวดโอโอ้ยอิชิตัน อันนี้เราไม่ได้โฆษณานะ
ให้ดูขนาด
ให้ดูขนาด เดี๋ยวผมจะปอกน้ำใหม่ก่อน อยู่กับหลานชายครับ พี่นิว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวย
นี
สวัสดีครับอุ้ยอ่อกทีวีด้วย พี่นิวได้ออกทีวีด้วย หลานชายมาอยู่ด้วย กำลัง หาขวบครับตอนนี้ เพิ่นมาเขาโรงเรียนกับแม่เพิ่น เอาไว้เบื้องตอนอันอายุ20เป็นลูกหลาน
โอ้กินข้าวเองเก่งแท้
อู้ตก
ยังไม่ทันขาดคำเลยคำชมเนี่ยตกแล้ว
เดี๋ยวผมปรับก่อนบอกน้ำใหม่ก่อน
วันนี้นั่งกินเอง ไม่ได้คว่ำจานนะลูก
พี่นั่งตรงนี้ไหม พี่นั่งตรงนี้ไหม
อุ้ยอุ้ยแม่แม่พัดลมแม่
อยู่กัน สี่หาคนครับพี่น้อง ฝนกับกำลังสิตกกันฝนตั้งเขามาผมจะเบิ่ง นี่ อันนี้ พี่น้องมันจะ มืดครึ้มมาแล้วขี่มา ขี่ฟ้าก้อนเมฆไหลมาเมื่อแลงฝนใหญ่สิลง ฟ้าเฮ็ดกับข้าวก่อนครับเดี๋ยวมันสิ
สวยนะบรรยากาศ
ไฟดับ
อืม แล้วสนามเราสวยมาก
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหมครับ
โอเค
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหมครับพี่นิวครับ
ไปเก็บขนมมาแกะอีก
อะไรนะ
เก็บขนมมาแกะอีกอันลูกใหญ่อีก
จริงเหรอ
ลุง เอาไปฝากยายอิ่มไป
เอา เออ
โอ้
ไม่ก็มาปาดแบ่งกันพรุ่งนี้ก็กลับบ้านเออ
ก็นั่นแหละ
เพราะว่าเอาไปทั้งลูกก็กินไม่หมดหรอกอยู่บ้านเอาแบ่งแบ่งกัน
วางยกขึ้นรถหนูนะ
ก็เอาไปที่ล่ะ
ต้องหงายคอมันขึ้น
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปอยู่ ผมมี
หนักกว่าเดิม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมปอกกันแป๊บนึงครับ
เออหันหน้ามันขึ้น หนูกินแล้วมันไม่อร่อย
ปอกเสร็จแล้วครับ หั่นต้ม
เอาไว้กินกับน้ำพริก
ต้มกินซื่อๆ
น่าจะอร่อย
กับอัน เนี่ยครับกับน้ำพริกซื่อๆ หน่อเดียวกินได้ทั้งบ้าน
อันน้ำอย่างนั้น
อืมพี่บางกว่านี้ไหม
อันน้ำมันจะไม่
สุกอืม
จืดเด้
น้ำใหม่ปลาให้ต้มบ้านนอนดอก
โอ้ย
แต่ข้าวต้ม3 มื้อ <laughs> เออ
เขาใส่ปีบ หน่อไม้ดองพี่กินได้ยัง
น่าไม่ดูสิ
ยายดวงบอกว่ากี่วัน
3 วัน
โอ้ 3 วันมันเป็นอาทิตย์แล้วพี่
โอ้โห ไปตั้งแต่
เออไอ้อหย่างก็
อาทิตย์ที่แล้ว
เดี๋ยว
ถ้าจะเอากลับไปกินมากก็ไปนะถ้าจะเอากลับ
ไม่
โอ้ยเอาไป
อาทิตย์หน้าผัด
ทำอะไรกิน
ใช่
เออเอาไว้ผัดไก่
ใส่หมูผัดกะเพราอ่ะ กะเพราหน่อไม้ดอง
ไว้ซุป
เออลาบหน่อไม้ต้ม
อ่ะน้ำ เก่งมาก
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยก มือดูดเลยไม่ต้องยก มันไม่ใช่จุกนมที่จะต้องยก
เริ่มมือแล้วพี่น้อง กับเขาวบ่คันแล้วได้อีกเมนูหนึงครับนี่ ซื้อต้นอันนี้มา เคยกินบ่ครับไปเคยกิน เคยกินไหม ต้นบอนป่าเพิ่นว่า บ่แม่นแม่นบ่
บอนปลา
เออบอนป่า
เขาเอิดชาวบ้านบอก
ชาวบ้านเอิ้นบอนป่าครับแถวๆเขมรแถวๆอันสุรินทร์สังขะ
ว่า
ที่นี่ บานที่นี่อัน ผมก็สิเอามาอันแกง
แก้วอเมซอน
สิเอามาแกงเอามาแกงแล้วก็สิอัน
โอ้กู ลืมทิ้งกูวางไว้ตรงนั้น
ปอกก่อน
กูไม่ได้ทิ้ง
บ่เคยกินจักเทื่อครับเพิ่นบอกว่าอัน
เออเดี๋ยวมึงก็ไปทิ้ง
มันแซ่บก็เลยอยากลองเบิ่ง
กูอยากมาถือเลย5 บาท
20 บาท ซื้อมา20 บาท ซื้อมา20 บาท20 บาทแล้วก็จะมาปอกนะครับกินครั้งแรกเลยไม่รู้ว่ารสชาติมันสิเป็นไงบ่เคยกินจักเทื่อครับเทื่อแรกในชีวิตเลย อยากลองเบิ่งซื่อสิแกงใส่กะทิแล้วก็สิแกงอันใส่หมูโอเคนะครับเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงมันบอกว่ามันต้องลอกออกก่อนเลย นี่มันต้องลอกออก ลอกเปลือกออก
ลอกเหมือนลอกคะน้าหรอ
มันคั่นพร้อมมาผมบ่ได้ใส่ของถุงมือวันนี้เป็นหยังวะเนาะ นี่ ลอกมันออก แต่ว่าหอมหอมครับพี่น้องหอมแฮงกลิ่นหอม กลิ่นหอมกลิ่นหอมครับหอมแบบคล้ายๆกลิ่นหวานจั่งซั้นแหม กลิ่นว่านกลิ่นแบบตะไคร้เออไม่ใช่เออคล้ายๆตะไคร้ถูกแล้ว
มีกระชายไหม
เออจะคล้ายๆประมาณนั้นคล้ายๆตะไคร้กับกระชาย บ่เคยกินดอกสิลองเฮ็ด กินเบิ่งถ้ามันแซ่บก็สิได้เฮ็ดกินอีก มันต้องลองเนาะ
แถวบ้านหนูจะกินถ้าจะกินน่าจะต้นใหญ่ๆมั้ง
ครั้งแรก
บอนประเภทเดียวกันหรือเปล่า
อืม หั่น อันนี้แช่น้ำเกลือไว้ครับ เมนูที่สอง จักจั่นฮ้อง
ฉันว่าจะเอาไปทิ้งอยู่ฉันลืม
อันนี้ครับปอกใส่น้ำเกลือใส่น้ำเกลือไว้ เดี๋ยวผมปอกกันเด้อครับเด้อมันสิคำ
อะไรเกี่ยวอะไร
พี่น้อง แกงอยู่ครับตอนนี้กำลังแกงบ่ได้ถ่ายเบิ่งเอ้ยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเริ่มต้นเพราะว่าฝนมันตกแรงครับอันนี้คือว่าเอากะทิแกงกะทินะครับเอาหมูมาคั่วกับกะทิก่อนตำพริก หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ลงไปนะครับ คั่วหมูสุกแล้วนะครับก็ใส่ บ่ทันสุกนะครับคั่วหมูให้มันหอมแล้วก็ใส่อันบอนป่าเราลงไปแล้วก็เติมน้ำเติมกะทิปรุงรสนะครับก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับผมก็บ่เคยกินจักเทื่อลองเบิ่งเทื่อแรกนะครับว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดครับ